สวัสดีค่ะพบกับช่องไอแอบน้องนายวันนี้นะจะมารีวิวของเล่นอ่าเป็นของ ของเล่นอะไรเนี่ย ก็ไม่รู้นะคะ
อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
แล้วป้าจะรู้ไหมเนี่ย อะไรอะอะไรเด็กขี่อะไรไม่รู้
อ๋อเป็นของเล่นที่มันต้องไขกุญแจและจะมีของอยู่ข้างในนั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
อ่าแกะ อือหืออือหือ อือหือ
อุ๊ย อ๋อ นี่ค่ะเป็นแบบนี้มันมีให้สะสมเพียบเลยเดี๋ยวเปิดเปิดก่อน
มันคือ ไหน
เออ เนี่ยมันมีให้สะสมเพียบเลยทุกคน
ไหนปล่อย
แบบ เฮ้ย เราต้องเอากุญแจจากตรงนี้ก่อนแต่มันเปิดไม่ได้
เลื่อนมาเลื่อนลง เลื่อนลงเลื่อนสีเขียวลงเออ
เออ
ไม่รู้เรื่องเลย
ทุกคน
ไหนกุญแจ
อ่ามันเป็น
อ่ะมีอันเดียว
ไม่เดี๋ยวเราต้องไขที่เป็นรูป อันนี้รูปหัวใจอยู่ไหน
อ๋อไขแล้วมันก็จะเจอกุญแจอีกดอกหนึ่ง
ทุกคนเดี๋ยวเราหารูปหัวใจก่อน เฮ้ยป้ารูปหัวใจอยู่ไหน
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วหาไม่เจอแล้วเอาแล้ว ก็นั่นไงลูกหัวใจ เออ
นี่ทุกคน
<laughs> หายัง ไขบานที่หนึ่งออกมาแล้ว มันมีอะไร
ทุกคนมันเป็นถุงอ่ะ เดี๋ยวเราขอดึงก่อนนะคะ อะไรอ่ะทุกคน เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราแกะ ดูกันดีกว่าว่าข้างในคืออะไรนะคะ
ดีๆนะกรรไกรระวัง
เฮ้ยป้า
อะไร
มันมีไอ้นี้ค่ะอาเชโด
คืออะไรอ่ะ
อาเชโดที่แต่งหน้าค่ะ
ไม่ใช่มันเป็นจี้เป็นอะไร
เป็นจี้นะคะอันต่อมา น้ำหอม
<laughs> และเก็บดีๆนะไม่ใช่หายหมด
อุ้ย
นะ เนี่ยเก็บดีๆนะให้พ้นมือน้องนะ <laughs> น้องเล่นนะหายหมด
เอาออกมาก่อนได้ไหม
อืม
วางไว้ก่อนแล้วก็ล็อก
ทำไมต้องล็อกอ้าว แล้วก็ไขไม่ได้แล้วดิ
ไม่ไขได้
ไม่ใช่ไขอันอื่นอะ <laughs> แล้วอื่นจะเอาอะไรไข อ๋อน้ำหอมมีกุญแจ
นี่ไงทุกคนอยู่ข้างๆกันเลย
อัน กุญแจอะไร ใช่ป่ะหมุนเบาๆไม่ต้องหมุนแรง เอ้ยเออเอาเอาเก็บก่อนกุญแจเก็บใส่น้ำหอมก่อน
โอเค
ไม่เอากุญแจหัวใจอะเก็บก่อน อ๋อเก็บไม่ได้ประตูเปิดอยู่ อ้าวก็เดี๋ยวใช้ไข่ล็อกไง
ล็อกแล้ว
ไม่ล็อกเก็บของไง เอาของเก็บไง
ออกไว้ก่อนเนาะ โอเค
อืม จะเอาอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเก็บในหัวใจ
ทุกคนน้ำหอมอีกแล้วน้ำหอม
มันคือกุญแจดอกต่อไป
ใช่ค่ะ เนี่ยทุกคนอันนี้เราอยากได้มานานได้ กัด
ถ้าป้าถ้าป้าไม่ถูกหวยก็อด
ใช่ค่ะทุกคนถ้าพ่อเราไม่ถูกหวยอดเลยค่ะ
ป้าไม่ได้ใช้เลย มีลิฟต์ไปหมดเลย
ทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะใครรู้บ้าง
ก็เหมือนกันไงก็เหมือนจี้
อ่ะ อันนี้รูปอะไรอ่ะอู้ งงมากรูปอะไรเด้ ตกใจหมด โอเค ทุกคนเหมือน
ไหนไม่เห็นให้ดูเลยว่ากุญแจอะไร
เหมือนจะเป็นรูปนี้เปล่า เนี่ยทุกคนกุญแจเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราขายกันดีกว่า เอ้ย เป็นประตู
เนี่ยมันไขง่ายจัง
ไขง่ายอยู่แล้วของเล่นน่ะ
นี่เขามีให้แงะ
อีกแล้วถุงเซอร์ไพรส์อุ้ยคราวนี้เป็นน้ำหอมแบบสวยมาก ให้ดูกุญแจตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดถุงนี้กันเลยดีกว่าคืออะไร อ่าโอเค อย่างแรกนะคะเป็นกระเป๋า กระเป๋า
ใบเล็ก
และอุ๊ยแล้วก็กุญแจอันถัดไปนะคะ รูปอะไรยะ เรามาลุ้นกันนะทุกคนรูปอะไร สามอันนี้เราไขไปแล้วเฮ้ยรูปนี้ มั้ง
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ข้างบนป่ะ
เฮ้ยอาจจะข้างบนทุกคน เฮ้ยข้างบนดีมีมีอันนี้จี
ไหนมีอะไร มีสร้อย
Oh my gosh
มีสร้อยแล้ว
โอ้ยยะ
อ๋อเป็นสร้อยข้อมือแน่เลยแล้วก็เอาพวกที่เนี่ยห้อยรอบข้อมือ
ใช่ นี่ทุกคนแล้วก็มีอันนี้ด้วยอ่ะคืออะไรไม่รู้นะ
สติกเกอร์
ทุกคนแล้วก็มีอันนี้ ก็ กุญแจ อันถัดไป คราวนี้ไม่ใช่กุญแจแล้ว ไขหมด
ยังมีกุญแจอีกเหรอ
เฮ้ยกุญแจนี้คือกุญแจอะไร
ก็หนูไขแล้วไงสีม่วงไง
ทุกคน
ก็ไขหมดแล้วไง
หมดแล้ว
ไขหมดยัง เหลือบานไหนอีกเปล่าเหลือบานนี้เปล่า
เออน่าจะใช่อ่ะมันต้องเป็นอันไหนสักแห่ง มันไม่ใช่
หมุนเปล่า
อ่ะ
ดึงออกสิ
อันนี้เราแกะไปแล้ว
อ่างั้นก็ครบแล้วมั้ง
ปิด เดี๋ยวเราขอ
แล้วบานเล็กเนี่ยแกะยัง
แกะแล้วทุกคนเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ อ๋อเขาให้เอามาตกแต่ง
ใช่ แต่
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำจี้อันนี้กัน
ตัด <laughs> ทำเป็นเหรอ <laughs>
ทำไม่เป็น
อ่ะของก็ได้ตามนี้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาตัดทำอันนี้กันนะคะ มา โซ่
มีแค่เนี้ยกุญแจกี่อัน หนึ่งสองสามสี่ สี่แล้วก็ห้า กุญแจต้องห้าอันนะไอ้ไขครบยัง
นี่ หนึ่งสองสามสี่
เออ มันมีทั้งหมดห้าอันนะอันนี้ข้างบนนี่ก็มีใช่ไหม เนี่ยมันต้องมีอัน อันไหนที่หนูยังไม่ได้ไข
หนึ่งสองสองสาม อ๋ออันนี้
ไม่ใช่
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
ไม่ใช่ อ้าวอ้าว นี่ไง <laughs> บอกแล้วยังไขไม่ครบ
อ่ะทุกคนขออภัยด้วยนะ
<laughs>
โอเค
มันคือ
กุญแจอีกแล้ว
อ้าวไข
ไขอะไร ไข
เออไขอะไร
ไขอะไรคะ
ไหนกุญแจอะไร
อ๋อ เฮ้ยอันนี้กันไกร
อืมไขอันนี้เหรอ
มานี่มา โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเรามาไขกันนะ จากความผิดพลาดอ่ะ
แค่นี้ก็ไขแล้ว
ไขแล้ว
เออ
และมันคือกุญแจอะไรทุกคน
<laughs> มันไขด้วยกันได้เหรอ อ่ะโอเคจบการรีวิว
เดี๋ยว
หมดแล้วไง
แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อ่ะทำไมจบแบบดื้อๆอย่างเงี้ย ของก็ได้ตามนี้
ค่ะ
มีสร้อยมีจี้ กุญแจมีห้าดอก
และ ทุกคนเรางงอันเนี้ยเนี่ย
ไขได้ฮะ
น่าจะเป็นกุญแจสำรอง
<laughs>
แน่เลยทุกคน
โอเคจบ